สามราศีที่การงานจะโดดเด่นเกินใคร ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ได้แก่ ราศีกัน งานที่ทำอยู่เริ่มมีความมั่นคงขึ้นมาระดับหนึ่ง จึงเริ่มมีความคิดที่จะขยับขยายต่อไป เป็นจังหวะที่ดี เพราะมีคนที่พร้อมที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วน จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มต้น ยกระดับในเรื่องของการงานให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ราศีกุม อุปสรรคที่ผ่านมาได้ถูกจัดการไปเรียบร้อย จึงเป็นช่วงเวลาที่การงานราบรื่น ทำงานด้วยความสบายใจ ผลงานก็ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ จะโดดเด่นมากสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็จะมีผู้ใหญ่ที่เมตตาเราคอยช่วยเหลือ ราศีมังกร งานมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีช่องทางใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาเยอะ ผลงานก็ออกมามีประสิทธิภาพ ซึ่งก็เป็นผลดีกับตัวคุณเอง ช่วงนี้แน่นอนว่าจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่ตัวคุณเองก็จะรู้สึกสนุกไปกับมัน ความสำเร็จกำลังรออยู่